ในยุคที่พระพุทธเจ้าทรงพระชนม์อยู่ มีสาวกรูปหนึ่งที่แม้แต่เทวดายังยกย่องว่าเป็นผู้มีวัตรงดงามดุจพระศาสดา นั่นคือพระมหากัสสปะ พระอรหันต์ผู้เป็นเอตทัคคะทางธุดงควัตรผู้ทรงเคร่งครัดที่สุดในพระศาสนา พระมหากัสสปะเดิมชื่อปิปผลิมานพ เกิดในตระกูลพราหมณ์ผู้มั่งคั่งแห่งเมืองราชคฤห์ แม้จะมีทรัพย์มากมาย แต่ท่านกลับรู้สึกเบื่อหน่ายในโลก เห็นความไม่เที่ยงของชีวิตอยู่เสมอ วันหนึ่ง ขณะเดินในสวน เห็นดินที่คนไถปนเลือดของสัตว์เล็กที่ถูกฆ่าตาย ความสังเวชในสังสารวัฏจึงบังเกิดขึ้นอย่างแรงกล้า ในที่สุดท่านตัดสินใจออกบวช โดยในวันที่ออกบวชนั้น ภรรยาของท่าน นางภัททกาปิลานี ก็มีความคิดเดียวกัน ทั้งสองจึงตกลงใจออกบวช โดยไม่หวนกลับมาอีก เมื่อปิปผลิมานพพบพระพุทธเจ้าก็ทราบทันทีว่านี่แหละพระศาสดาที่เราตามหา พระพุทธองค์ตรัสเพียงว่ามาเถิดกัสสปะ ทันทีที่สิ้นเสียงนั้น ผ้ากาสาวพัสตร์ก็ปรากฏขึ้นบนกายของท่านโดยอัศจรรย์ จากนั้นพระมหากัสสปะก็ตั้งใจปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ไม่คล้อยตามความสบาย ไม่ยอมละธุดงค์แม้ยามแก่ชรา พระพุทธเจ้าทรงยกย่องพระมหากัสสปะว่าเป็นผู้เลิศในบรรดาภิกษุผู้ถือธุดงควัตร ไม่เคยสละผ้าบังสุกุล ผ้าที่เก็บจากป่าช้า ไม่รับจีวรผืนใหม่จากใคร ไม่พักในบ้าน ไม่รับอาหารเชิญ และมักอยู่ตามป่าเขา สันโดษและสงบร่มเย็น แม้หลังพระพุทธเจ้าปรินิพพาน พระมหากัสสปะก็ยังเป็นผู้นำในการสังคายนาพระธรรมวินัยครั้งที่หนึ่ง ที่ถ้ำสัตบรรณคูหาเมืองราชคฤห์ โดยร่วมกับพระอานนท์และพระอุบาลี รวมถึงพระอรหันต์ 500 รูป เพื่อรวบรวมพระธรรมคำสอนให้คงอยู่ไม่สูญหาย พระมหากัสสปะเป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคงในธรรม ในโลกที่เต็มไปด้วยความสะดวกสบาย ผู้ใดตั้งมั่นในธรรม แม้โลกจะเปลี่ยนไปเพียงใด ก็ยังคงไม่หวั่นไหว เหมือนพระมหากัสสปะ ผู้สืบต่อพระศาสนาด้วยใจอันบริสุทธิ์ สาธุ